อะท่านฟื้นแล้ว ระวังนะ เป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นหรือไม่
ดีขึ้นมากแล้ว
อะระวังร้อน อืม
เจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่
อืม
เช่นนั้นก็ดี เจ้าอยากถามข้า ว่าครั้งนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ถูกหรือไม่
เป็นแผนของท่านอีกแล้วเหรอ
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ แม้ข้าจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่าโจรพญามังกรปล้นทรัพย์และลักพาตัวแต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ลักพาตัวไปอยู่ที่ไหน หัวหน้าสกุลเย่บอกข้าว่าตอนนั้นชุยปากง แนะนำโจรพญามังกรให้รู้จักกับสกุลชุยข้าจึงคิดว่าชุยปากงก็ดีหอแปดทิศก็ดีต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่
จากนั้นล่ะ
หลังจากมาถึงอูหลิงข้าพบว่าเหมืองนั้นซ่อนตัวอย่างลับๆข้าจึงคิดว่าคนที่โจรพญามังกรลักพาตัวไปเกี่ยวข้องกับชุยปากงมีความเป็นไปได้สูงว่าจะถูกเขาขังไว้ในเหมืองของอูหลิง ชุยปากงควบคุมหอแปดทิศด้วยตัวเอง หอแปดทิศนี้น่าจะมีมูลข้าจึงให้คังจุยไปสืบหลายครั้งแต่หาเท่าไร ก็ไม่พบทางเข้าเหมือง
ท่านวางแผนให้คังจุย โยกย้ายอัญมณีไป
ข้าแค่อยากจะใช้ความโลภของชุยปากง ให้เขาเล่นงานอัญมณีของสกุลชุยและเล่นงานข้า
เอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ใช่
จงใจให้ชุยปากงจับท่านไป ก็เพื่อ หาทางออกจากเมือง และช่วยเหลือเหล่าคนงานทั้งหมด
เป็นเป็นอะไรไป
แผนการทุกอย่างที่ท่านทำ หากว่า หากว่าพลาดไปแค่ก้าวเดียวท่านคงจะไม่รอด
ข้าเป็นคนไม่มีอะไรอยู่แล้ว หลายปีมานี้ เดินทางมาได้ถึงวันนี้ก็เพราะข้าเสี่ยงเล่นกับอันตรายข้าดวงแข็ง แต่ครั้งนี้ข้ายอมรับว่าข้าคิดผิดไปเรื่องหนึ่ง ข้าไม่คิดเลยว่า เจ้าจะย้อนกลับมาช่วยข้า
ท่านคิดเหรอว่า ข้าจะทอดทิ้งท่านได้
一诉人间为尘，因果悲苦爱恨，一刀破百缘分，
เยียนจือจิง ข้ารู้ว่าที่ผ่านมาท่านอยู่ตัวคนเดียว
洗尽前世浮沉。
ไม่เคยเห็นคุณค่าชีวิตของตนเอง
一袭斑驳笑
ข้าแค่อยากบอกท่านว่า ข้าหวังว่าต่อไปนี้ท่านจะไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงอีก
般的书
ท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพัง
如此心无人懂，左流云入情。
ข้าอยู่ ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ
余生莫问归家，谁与共？
รับปากข้า
唯愿无愧于相逢。却一生方明知世故庸，不期盼谁泪眼相送。余生风雨再动，不知痛，唯愿轻舟一渡万重。为尘一宿也称得上美梦，前路自在如风。一袭斑驳袖痕，
ได้ ข้ารับปาก
ข้าจะปกป้องท่าน
半涅般的书卷。
ให้ได้
如此心无人懂，左流云入晴空。余生风雨再动，不知痛，唯愿轻舟一渡万重。为尘一宿也称得上美梦，前路自在如风。
ได้